สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธาตาศรีสุนทรครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายลักษณินครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนลินเขียวเด็ดค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกวลินจันทราทิพย์ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมนตาจันทวงศ์
ทำไมใบไม้มันร่วงเยอะจังเลย
ใช่ใช่เยอะมากเลย
ไปไปถามครูกันเถอะ
ไปไปถามครูกันเถอะ
ครับครูอ้อมครับ ผมมีอะไรจะถามครับ ทำไมใบไม้มันถึงร่วงครับ
อ๋อมาฟังครูทำไมใบไม้มันถึงร่วงใช่ไหมอ่าฤดูนี้เป็นฤดูอะไรอ่าฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมทำไมถึงเป็นฤดูใบไม้ร่วงเพราะว่าอะไร อ่ามันเป็นฤดูร้อนใช่ไหมทีนี้อ่านักเรียนเคยอ่าขี่รถผ่านต้นยางไหม
เคยครับ
เคยเคยว่าขี่รถผ่านที่เป็นมีต้นไม้เยอะๆแล้วก็เรารู้สึกว่าตอนอยู่ตรงนั้นอะช่วงนั้นอะอ่าเรารู้สึกว่าเย็นใช่ไหมพอออกจากช่วงนั้นมันร้อนเออทำไมเราถึงรู้สึกว่าเย็นเพราะอะไร
เพราะมันมีโรค
อ่าไม่ใช่เพราะว่าต้นไม้มันมีการคายน้ำมันคายออกมาทางไหน
ใบ
อ่าทางใบที่เธอกวาดอยู่ทุกวันใช่ไหมอ่าทีนี้พอฤดูร้อนพอถ้าต้นไม้มันคายน้ำเยอะๆต้นไม้มันตายไหมมันก็เหี่ยวเฉาตายทีนี้ต้นไม้มันก็ลดการคายน้ำโดยการสลัดใบทิ้งที่เธอกวาดอยู่ทุกวันนั่นแหละใช่ไหม
ได้ความรู้จักครูอ้อมแล้วเราไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตกันเถอะ
อ่า
ไปไป
ค้นหากันเถอะ ทำไมใบไม้มันถึงร่วง
อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ไบเบิ้ลทอฝันเรามาสรุปกันเถอะ ทำไมใบไม้มันถึงร่วง
ได้ได้เรามาสรุปกันเถอะ เรามาสรุปกันเลย
สาเหตุ
ที่
ที่ใบไม้ร่วงมีดังนี้
ใบ ดัง หนึ่งลมพัดสองฝนตก
สามตามฤดูกาล พวกเธอเรายังสงสัยอยู่ ใบไม้มันทำผลประโยชน์อะไรได้บ้างนะ
เอาทำปุ๋ยได้นะ ทำศิลปะได้มั้งนะ พวกเราไปถามครูกันเถอะ
คุณครับคุณครับ
ว่าไงคะ
ผมมีเรื่องจะถามครับ
ค่ะ
ใบไม้มันใช้ผลประโยชน์อะไรได้บ้างครับ
ใบไม้ใช่ไหมลูกเราสามารถเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักได้รู้จักปุ๋ยหมักไหม
รู้จักครับ
อ่าเราเอาใบไม้เนี่ยมาทำปุ๋ยหมักแล้วก็เอาไปใส่ในผักผลไม้ไปใส่ในต้นพืชทีนี้เวลาเรากินผักกินพืชเหล่านั้นเราก็จะได้แร่ธาตุจากปุ๋ยหมักนี้ด้วยมีประโยชน์ไหมลูก
มีประโยชน์ครับ
อ่ะทีนี้ใบไม้เราสามารถสร้างงานศิลปะได้ด้วยเช่นกันอย่างเช่นว่าเอาใบไม้ไปทำไปทำแม่พิมพ์เพื่อที่จะพิมพ์ภาพหรือว่าเอาใบไม้มาทำเป็นติดที่เสื้อผ้าเราวันนั้นที่เราไป ทัศนศึกษาเห็นจำได้ไหม
จำได้ครับ
อ่าสร้างงานศิลปะได้ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
พวกเธอพวกเธอเรามาสรุปกันเถอะ ใบไม้ร่วงเกิดจาก
ฝนตก ลมพัด
และตามฤดูกาล ประโยชน์ของใบไม้มีดังนี้
ทำปุ๋ย ทำงานศิลปะ วันนี้สนุกจังเลย
ได้ความรู้ด้วย บ๊ายบาย